JAO Khao Soi Kitchen เปิดตำรับอาหารเหนือฟิวชั่นร่วมสมัยในคอนเซปต์ Modern Northern Flavor Fulfilling Your Happiness ปักหมุดสาขาแรก Public Market ชั้น 2 ห้างเซ็นทรัลชิดลม เรียกได้ว่าเชื่อรสมือได้เลยสำหรับจ้าว ข้าวซอย เปิดตำรับอาหารเหนือฟิวชั่นร่วมสมัย รังสรรค์โดยคุณชินนันท์ เศรษฐชานันท์หรือคุณมิ้นเจ้าของแบรนด์ร้านอาหารเหนือสุดฮอต ครัวเจียงใหม่ ชื่อดังแห่งย่านทองหล่อ โดยที่ตั้งใจสร้างแบรนด์ใหม่ JAO Khao Soi Kitchen เพิ่มเติมขึ้นจากความหลงใหล ปักหลักทำเล ศูนย์การค้าใจกลางเมือง ณ Public Market ชั้น 2 ห้างเซ็นทรัลชิดลม เพื่อตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น พร้อมนำเสนออาหารเหนือให้เป็นที่นิยม ใส่ความครีเอทีฟ ไอเดียแปลกใหม่ พร้อมด้วยวัตถุดิบพรีเมียมและเมนูสุดพิเศษ เพื่อฉลองการเปิดสาขาแรกเซ็นทรัลชิดลมแห่งนี้
ค่ะสวัสดีค่ะมิ้นท์นะคะเป็นเจ้าของร้านครัวเจียงใหม่ทำธุรกิจอาหารเหนือมาแล้ว8ปีนะคะอยู่ที่ทองหล่อแล้วก็มีสาขาที่เอ็มควอเทียร์ณปัจจุบันเนี้ยตอนเนี้ยเป็นสาขาที่3แล้วเรา rebrand เป็นข้าวซอย JAO Khao Soi Kitchen นะคะก็คือว่าเป็นสาขาที่3เพราะว่าเราเชื่อว่าอาหารเหนือเนี่ยตอนเนี้ยพอดีว่าเป็นที่โด่งดังมากในชาวต่างชาติโดยเฉพาะข้าวซอยที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ค่ะก็คืออาหารเหนือที่มิ้นไป survey มาแบบต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะโดยเฉพาะร้านตัวเองเนี่ยมีชาวต่างชาติชื่นชอบข้าวซอยเยอะมาก ก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้มิ้นเนี่ยอยากจะเอาข้าวซอยเนี่ยค่ะเป็นอาหารที่ทำให้ทุกคนได้รู้จักเพิ่มจากที่อาหารไทยที่ต่างชาติอาจจะรู้จักแค่แบบผัดไทยต้มยำกุ้งแต่จริงๆแล้วอาหารเหนือค่ะเขาได้รางวัลก็คือข้าวซอย The Best Soup in the World ด้วยมิ้นก็เลยคิดว่าอันนี้แหละเป็นจุดขายสำคัญมากที่จะทำให้วงการอาหารไทยอะค่ะได้ขับเคลื่อนไปในวงการแบบ ที่รู้จักของทั่วโลกด้วย
ร้านอาหารเราอะค่ะมี signature หรือว่าแตกต่างจากร้านอื่นยังไงบ้าง
แตกต่างจากร้านอื่นตอนนี้สำหรับมิ้นก็คือข้าว JAO Khao Soi Kitchen น่ะค่ะมิ้นที่นำมาทำตอนเนี้ยก็คือว่ามีความผสมผสานก็คือความ modern แล้วก็ความแบบเป็นความเป็นยังคงความเป็นเหนืออยู่เพราะฉะนั้นเมนูที่เป็นไฮไลต์ของมิ้นท์น่ะค่ะก็จะมีการปรับเปลี่ยนด้วยให้เข้ากับ ยุคสมัยณปัจจุบันให้เข้ากับ trend เพราะว่าโลกหมุนไปทุกวันมันมีความจะต้องประยุกต์ให้เข้ากับ trend ด้วยค่ะ
อันนี้คือเปิดกี่สาขาแล้ว
ณปัจจุบันตอนนี้อันนี้เป็นสาขาที่3แต่ JAO Khao Soi Kitchen อันเนี้ยคือเปิดที่แรกเลยที่เซ็นทรัลชิดลมค่ะ Grand Opening พร้อมกันเลย
เราวางแผนอนาคตไว้ยังไงบ้าง
วางแผนอนาคตของมิ้นก็คือตั้งใจแบบไปใน area ต่างๆอยู่แล้วค่ะก็คือ area ที่วางไว้ก็คือในกรุงเทพทั้งอนาคตจริงๆแล้วอยากไปต่างประเทศด้วยเพราะว่าอยากจะให้เป็นที่รู้จักกับชาวต่างชาติด้วยค่ะ
อย่างโปรโมชันล่ะคะ เห็นมีโปรโมชั่นด้วย
อ๋อโปรโมชันสำหรับวันเนี้ยก็คือว่ามีเป็น12 12พอดีก็เลยทานครบ1,000 บาทก็คือรับ ไส้อั่วซึ่งเป็นสูตรของ Family เลยคือมิ้นท์น่ะเป็นคนคือจริงๆแล้วเป็นสูตรอาหารสูตรอาหารเป็นของครอบครัวเลยค่ะก็คือเป็นต้นตำรับอาหารเหนือเลย
อันนี้คือสูตรทุกสาขาเลยไหมคะหรือว่าสาขานี้เป็นสาขา
ทุกสาขาเลยค่ะก็คือเป็นสูตรที่ทำเองทุกอย่างค่ะไม่ได้ซื้อมาใช่
โอเคค่ะสุดท้ายอยากให้ฝากร้านหน่อยค่ะแล้วก็ฝากสาขาแล้วก็ plan เปิดสาขาต่อๆไป
ค่ะ
ให้คุณผู้ชมได้ มาลอง
ค่ะมิ้นท์นะคะก็เป็นเจ้าของร้านอาหารเหนือนะคะสาขา แรกก็คือครัวเจียงใหม่สาขาทองหล่อนะคะก็จะเป็น authentic เลยค่ะก็จะเป็นเมนูที่ หาทานยากอาหารเหนือมีข้าวซอยมีปูอ่องมี แกงคั่วเห็ดเผาะหรือว่าแกงฮังเลน้ำพริกหนุ่มน้ำพริกอ่องนะคะแล้วก็ส่วนถ้าอยากจะมาทานอีกสไตล์หนึ่งนะคะก็จะเป็น แบบนี้เลยค่ะ JAO Khao Soi Kitchen นะคะก็จะมีเน้นข้าวซอยค่ะเพราะเราเชื่อว่าข้าวซอยเนี่ยจะเป็นอาหารที่จะเป็นซอฟต์พาวเวอร์อาหารไทยอีกอันหนึ่งที่ทำให้ชาวต่างชาติและคนไทยอะค่ะมั่นใจว่าอาหารเหนือเนี่ยก็เป็นอาหารที่คนรู้จักทั่วโลกได้ค่ะแล้วก็อีกสาขาหนึ่งก็คืออยู่ที่เอ็มควอเทียร์นะคะครัวเจียงใหม่อย่าลืมไปอุดหนุนด้วยนะคะ